เราเข้ามาอยู่ใน ยุค Jurassic Park อันนี้เป็นอดีตที่เป็นคอไดโนเสาร์
บัวใหญ่
อันนี้เคยเป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวๆที่กินพืชอะแต่แบบเขาตัดหัวออกเว้ย
อ๋อเดินสตาร์ไปเหรอ
ปึ๊ก เออ
อ๋อเนี่ย
ก็เลยเหลือแค่คอ
แล้วช่วงตัวหายไปไหนครับ
ฮะ
ช่วงตัว
ช่วงตัวนี่ไงมันแห้งไปแล้วเดี๋ยวดิ
อ๋อ เรียกเป็นกระเป๋าเว้ยอะไรเนี่ย
อืม
เชี่ยมันตื้น
ไปไหน
ไปน้ำตกเอราวัณ
เอ้า คือเมื่อกี้ยังไม่ได้กด record เลย นี่คือเราอยู่ชั้นที่ยี่สิบแปดแล้วใช่
เหนื่อยมากครับผม
เนี่ยเราอยู่ เกือบตึกใบหยกอ่ะ
โอ้สูงเกิน
ตึกไปยกอันนี้คือเดินมาหรือว่าปีนมา
เออเหาะมา
อ๋อ
น้ำตก
ไหน
น้ำตกอยู่นู่นโอ้โหมีกำลังใจแล้วผมมีกำลังใจแล้วมีกำลังใจแล้ว เราจะเดินขึ้นไปชั้นเจ็ดกันครับ ไปกล้องเดินเลยเดียวไปเล่นน้ำครับผม ไปครับ ไอ้มอสไอ้มอสบอกรอจัง
นี่ รอเฮียเหนื่อยไม่ไหว
น้องแฮมน้องแฮมไปบนหิน
หนึ่งสองสาม ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ชั้นสี่นะครับแล้วก็ เป้าหมายของเราก็คือชั้นเจ็ดนะครับก็คือเราก็จะต้องเดินไปผ่านสี่ร้อยเมตรนะครับขึ้นไปชั้นห้าแล้วก็ต่ออีกสามร้อยเมตรขึ้นไปชั้นหกนะครับแล้วก็อีกสองร้อยห้าสิบเมตรขึ้นไปชั้นเจ็ดนะครับ ก็ ไปต่อครับสู้ๆ ดูดิ อันเนี้ยเคยเป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวๆที่กินพืชอะแต่แบบเขาตัดหัวออกเว้ย
อ๋อเดินสตาร์ไปเหรอ
ปึ๊ก เออ
อ๋อเนี่ย
ก็เลยเหลือแค่คอ
แล้วช่วงตัวหายไปไหนครับ
ฮะ
ช่วงตัว
ช่วงตัวนี่ไง มันแห้งไปแล้ว เดี๋ยวดิ
เรียกเป็นกระเป๋าเว้ยอะไรเนี่ย
อืม อ่ะ
ตกตึกชมพู ซ้ายมือ
ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่กันที่ชั้นเจ็ดแล้วนะครับ ก็เป็นชั้นสุดท้ายที่ ชั้นสุดท้ายที่ น้ำตกเอราวัณมี เออ ก็มันก็จะแบบสวยมาก มาดูมาดู โอเคครับ
ชั้นเจ็ดนะครับ
แบตจะหมดแล้วครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า
บ๊ายบาย
เฮ้ย ไว้เจอกันนะครับ แบตหมดแล้วครับ บ๊ายบาย